และก็ได้รับเงินสูงสุดก็คือ 25 ไร่นะคะ ก็จะได้เงินอยู่ที่ 4,110 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองนะคะ วันนี้นะคะก็ ไม่ได้มานั่งพูดคลิปแบบนี้นานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับส่วนต่างประกันรายได้ยางพารานะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่ 3 แล้วนะคะ อย่างที่รู้กันมาแล้วนะคะว่างวดที่ 1 และก็งวดที่ 2 ก็ได้มีการโอนนะคะ หรือว่าการทยอยโอนจ่ายมานั่นเองนะคะจ่ายมาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2563 เป็นต้นมานะคะ ซึ่งวันนี้มีการกำหนดราคากลางอ้างอิงของงวดที่ 3 ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าย้ำเลยนะคะว่ายาง 3 ชนิดได้รับการชดเชยนะคะสำหรับงวดที่ 3 นี้นะคะสำหรับยาง 3 ชนิดนะคะก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี ยางก้อนถ้วย แล้วก็น้ำยางสดนะคะ ซึ่งยางแผ่นดิบนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดอยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ และก็ยางก้อนถ้วยอยู่ที่ 23 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งราคากลางนะคะสำหรับงวดที่ 3 นะคะ ยางแผ่นดิบราคากลางจะอยู่ที่ 57 บาท 85 สตางค์นะคะ และก็น้ำยางสดราคากลางนะคะจะอยู่ที่ 48 บาท 78 สตางค์ และยางก้อนถ้วย ราคากลางอยู่ที่ 19 บาท 99 สตางค์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการคำนวณนะคะ แต่ละยางแต่ละชนิดมาให้ดูนะคะว่ามีการคำนวณอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะแปะไว้นะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ เห็นไหมคะ อันนี้คือคำนวณให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้แปะไว้ที่ชุมชนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้หรือว่าฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจสามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ชุมชนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มที่ น้องใหม่ เรียกว่าน้องใหม่ก็แล้วกันนะคะสำหรับยางแผ่นดิบนั่นเองนะคะ น้องใหม่ก็คืองวดที่ 1 งวดที่ 2 ยางแผ่นดิบนะคะ ขอเล่าก่อนยางแผ่นดิบไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ คือเข้าร่วมโครงการแต่ว่าราคา กลางนะคะ สูงกว่าราคาประกันก็เลยยังไม่ได้รับการชดเชยสำหรับงวดที่ 3 นี้ได้รับการชดเชยจึงเรียกว่ายางน้องใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับยางแผ่นดิบนะคะ ราคาประกันนะคะ จะอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคากลาง 57 บาท 85 สตางค์นะคะ สำหรับส่วนต่างก็นำราคาประกันนะคะก็คือ 60 บาทนำมาลบกับ 27.85 นะคะ ซึ่งส่วนต่างของยางแผ่นดิบจะอยู่ที่ 2.15 นะคะ ก็คือ2บาท15 สตางค์นั่นเองนะคะ แล้วก็ประมาณผลผลิตของยางแผ่นดิบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ เราจึงนำส่วนต่างมาคูณกับผลผลิตนะคะ ก็คือ 2.15 มาคูณกับ 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนั่นเองนะคะ ก็จะได้มาอยู่ที่ 43 ค่ะ 43 บาทนะคะ ซึ่ง 43 บาทนี้ก็เป็นจำนวน 1 ไร่นะคะ 1 ไร่ของคนที่ชาวสวนนะคะ ที่ทำยางแผ่นดิบ 1 ไร่จะได้ 43 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอยู่จำนวน 2 ไร่ที่ทำยางแผ่นดิบนะคะ ก็เอาจำนวน 43 บาทนะคะ คูณกับ 2 ไร่ได้เลย ก็จะได้อยู่ที่ 86 บาทนะคะ 2 ไร่จะได้ 86 บาท ถ้าเกิดว่า 3 ไร่ก็เอา 43 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 129 บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่า มีทำยางแผ่นดิบอยู่ประมาณ 10 ไร่นะคะ 10 ไร่ก็เอา 43 คูณ 10 นะคะ ก็จะได้ได้ 430 บาทนะคะ คือ 10 ไร่ได้ 430 บาท อันนี้ก็คิดคำนวณตามราคากลางแล้วก็ราคาประกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ 20 ไร่หรือว่าทำยางแผ่นเนี่ย 20 ไร่นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 860 บาทนั่นเองค่ะ คือสูงสุดไม่เกิน 25 ไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางชนิดไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าทำยางแผ่นดิบนะคะ 25 ไร่ก็จะได้ 1,075 บาทนะคะ ทั้งนี้เงินเม็ดนี้นะคะ ยังไม่มีการแบ่งเจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% นะคะ เป็นจำนวนเต็มค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนกรีดหรือว่าไม่ได้กรีดเองนะคะ ถ้าเกิดมีคนกรีดก็จะแบ่งคนกรีด 40% เจ้าของสวน 60% นะคะสำหรับยางแผ่นนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดยางแผ่นจะมาพูดกันอีกทีนึงนะคะว่าจำนวน 1 ไร่ตั้งแต่ 1 ไร่ถึง 25 ไร่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาพูดกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ความชัดเจนแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เฝ้ารอคอยยางแผ่นนะคะสำหรับงวดที่ 3 ก็มีการชดเชยส่วนต่างนะคะ มาต่อกันที่ยางก้อนถ้วยนะคะสำหรับงวดที่ 3 นี้ ราคาประกันนะคะอยู่ที่ 23 บาท ราคากลางอยู่ที่ 19.99 สตางค์นะคะสำหรับส่วนต่างก็อยู่ที่ 3 บาท 1 สตางค์นะคะสำหรับยางก้อนถ้วยนี้นะคะ ประมาณผลผลิตยางนะคะ อยู่ที่ 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ก็นำ 3.01 นะคะ มาคูณกับ 40 นะคะ ก็จะได้ 120.4 ค่ะสำหรับยางก้อนถ้วยนะคะ ก็แสดงว่า 120.4 นี่ก็คือ 1 ไร่นะคะจำนวน 1 ไร่จะได้เงิน 120.4 สตางค์นะคะสำหรับยางก้อนถ้วย ทีนี้นะคะถ้าเกิดมี 2 3 4 5 ไล่ตามแปลงที่ปลูกเลยนะคะถ้าสมมุติใครมี 5 ไร่นะคะ 5 ไร่ก็เอา 120.4 นี่คูณ 5 เลยนะคะคูณ 5 เลยก็จะได้อยู่ที่602 บาทนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครมี 10 ไร่นะคะก็ 120.4 คูณ 10 นะคะก็จะได้อยู่ที่ 1,204 บาทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะกว่านั้นก็สามารถคูณตามจำนวนได้เลยนะคะ และก็สูงสุดเลยก็คือ 25 ไร่นะคะก็เอา 120.4 นี่นะคะคูณ 25 เลยนะคะก็จะได้ 3,010 บาทนั่นเองนะคะสำหรับยางก้อนถ้วยในงวดที่ 3 นี้นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปทำบอกอีกนะคะว่างวด 1 งวด 2 งวด 3 แตกต่างกันอย่างไรเนาะสำหรับยางแต่ละชนิดเดี๋ยวจะมาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนรายละเอียด 1-25 ไร่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าทำเป็นคลิปเดียวอาจจะยาวบางคนอาจดูไม่ถึงนะคะยังไงก็เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะมายางชนิดสุดท้ายนะคะก็คือน้ำยางสดนั่นเองนะคะสำหรับงวดที่ 3 นี้น้ำยางสดได้รับเงินสูงสุดนะคะก็คือ 4,110 บาทนะคะสำหรับงวดที่ 3 เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะสำหรับการคำนวณน้ำยางสดนั่นเองนะคะราคาประกันอยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัมราคากลางนะคะ 48 บาท 78 สตางค์ค่ะส่วนต่างอยู่ที่8 บาท 22 สตางค์นะคะสำหรับน้ำยางสดปริมาณผลผลิตน้ำยางสดอยู่ที่ 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนค่ะฉะนั้นนะคะเราก็นำส่วนต่างค่ะส่วนต่างก็คือ8 บาท 22 สตางค์นะคะหรือว่า 8.22 คูณกับ 20 นะคะก็จะได้อยู่ที่ 164.4 บาทค่ะ และนี่ก็คือ 164 นี้นะคะก็คือจำนวน 1 ไร่จะได้ 164.4 สตางค์นะคะสำหรับ 1 ไร่ ตัวอย่างอีกแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างน้ำยางนะคะถ้าเกิดว่าใครมี 5 ไร่ก็เอา 164.4 คูณ 5 นะคะก็จะได้ 822 บาทนะคะถ้าเกิดว่ามี 9 ไร่ล่ะถ้า 9 ไร่นะคะก็ 164 นะคะจุด4คูณ 9 ไปเลยนะคะก็จะได้อยู่ที่ 1,479.6 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะกว่านั้นนะคะ 20 ไร่นะคะถ้าเกิดว่ามี 20 ไร่ก็เอา 164.4 นะคะคูณ 20 ก็จะได้ 3,288 นั่นเองนะคะและก็ได้รับเงินสูงสุดก็คือ 25 ไร่นะคะก็จะได้เงินอยู่ที่ 4,110 บาทนะคะซึ่ง รอบที่3นี้นะคะหรือว่างวดที่3นี้น้ำยางสดนะคะจะได้รับเงินสูงสุดก็คือ 4,000 กว่าบาทนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะงวดที่1และก็งวดที่2คาดว่า เร็วๆนี้นะคะไม่20 22 23 นี้นะคะก็จะมีการทยอยโอนจ่ายนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเดือดร้อนกันมากก็เข้าใจนะคะแต่ว่าทางธนาคารหรือว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่นกยท.นะคะตอนนี้ก็เร่งรีบให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ค่ะและนั่นก็คือรายละเอียดของงวดที่3นะคะที่จะมีการจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็คาดว่างวดที่3นี้จะจ่ายภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะยังไงก็ขอให้รอติดตามต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการจ่ายอย่างไรนะคะจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะยังไงทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆที่ทุกท่านเสียสละเวลาของท่านนะคะเข้ามาฟังคลิปนี้จนจบนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมาบอกรายละเอียดแต่ละยางแต่ละชนิดนะคะว่า1ไร่ถึง25ไร่จะได้เท่าไหร่แล้วก็มาดูความแตกต่างกันนะคะสำหรับงวดที่1ถึงงวดที่3มีความแตกต่างกันอย่างไรสำหรับยาง3ชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ